สวัสดีค่ะ เจอกับแซนอีกแล้วนะคะ วันนี้แซนมีเคล็ดลับมาบอกกับคุณหนุ่มๆสาวๆนะคะ ที่ต้องการผิวสวยแบบติดสปีด เป็นตัวนี้เลยนะคะ เจ้ามาร์ค Pico G Booster ตัวนี้เป็นมาร์คลดสิวสลายฝ้าและหน้าเด็กนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องหน้าโทรมเป็นสิว เป็นฝ้ามานาน ปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับใบหน้าเราใช้มาร์กตัวนี้ตัวเดียว รับรองว่าเอาอยู่แน่นอนค่ะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าในกล่องนี้มีความวิเศษยังไง ด้านในแกะกล่องมานะคะ นี่หยิบมาเลย เจ้าตัวนี้ที่ทำให้ผิวเราออร่ากระจ่างใสนะคะ วิธีการใช้ง่ายมาก มีดด้านหน้าเนี่ยจะมีตัวฉีกอยู่นะคะ ไม่ต้องใช้กรรไกรหรืออะไรบางทีเราไปข้างนอกฉีกได้ง่าย ๆเลยนะคะ นี่ปึ๊บเดียวนะคะ วิธีการใช้งานสะดวกมากนะคะ แค่นี้เอง แล้วเราก็ โอ้โหจะบอกว่าน้ำเซรั่มเยอะมาก ทุกคนค่ะหยาดเยอะมากค่ะ จากนั้นมาเราก็คลี่ออกนะคะ โอ้โห ทุกคนค่ะ ไม่ต้องกังวลนะว่าทำไมมันหนามาก ครั้งแรกที่แซนใช้เนี่ยแซนมีความรู้สึกว่า โอ๊ยทำไมมาร์กหนาอย่างนี้ แต่จริงๆ คือมันเป็นมาร์ก 3D ค่ะ แล้วมันมีทั้งหมด 3 ชั้น ที่สำคัญคือแบบเราเป็นคนหน้าเล็กแล้วแบบแผ่นใหญ่มาก เหมาะสำหรับคนที่มีใบหน้าทุกรูปแบบ เพราะว่าแต่ละคนมีใบหน้าไม่เท่ากันเนาะอ่ะสำหรับคนเอเชียก็สามารถใช้ได้อะนะคะ ต่อไปเราลอกออกนะคะ วิธีการลอกลอกค่อยๆ ลอกนะคะ ลอกตัวนี้ออกนะคะ ตัวแผ่นสีขาวเนี่ยมีไว้ทำไม มีไว้กักเก็บความชุ่มชื้นนะคะ ที่อยู่ในซองของแผ่นมาร์กนะคะลอกออกไป 1 ชั้น ถนอมนิดนึงนะคะ นี่แล้วเราก็จะเจอตัวสีฟ้านะคะ แผ่นสีฟ้าอยู่ด้านนี้พลิกออกมาอีกด้านหนึ่งจะเป็นแผ่นสีฟ้านะคะ แผ่นที่ห่อสีขาวไว้คือจะเป็นด้านที่เราต้องเอาเข้าไปข้างใน ตัวแผ่นสีฟ้านี่นะคะ ช่วยในการกรองแสงทุกคนขาแล้วก็ป้องกันการระเหยของเนื้อครีมนะคะ ครีมหรือสารสกัดที่มันอยู่ในตัวแผ่นมาร์กในตัวเซรั่มนี่นะคะ จะซึมเข้าสู่ผิวเราโดยตรงเลยวิธีการมาร์กเราไปดูกันอันดับแรกเลยนะคะ ถ้ามีที่คาดผมก็คาดผมเนาะจะได้ง่าย ๆ เราก็นี่เลยทาบตรงหน้าผากก่อนทาบลงไปอย่างนี้เลยนะคะโอ้ยจะบอกว่าความรู้สึกแรกมันเย็นและเยือกนะคะ ชุ่ม คือสัมผัสได้ถึงความชุ่มชื้น เพราะว่ามันเย็นมากนะคะ ถ้าให้ดีคือดีมากๆเลยนะ เอาไปใส่แช่ไว้ในตู้เย็นนะทุกคนค่ะ ช่วยได้นะสำหรับใครที่ไปทะเลนะคะ ไปเที่ยวทะเลหรือออกแดดนะคะ เจอแดดร้อนๆนะคะ บางคนใช้อะไรแตงกวาใช่ไหมไม่ต้องเลยมาร์กเราแผ่นเดียวเอาอยู่นะคะ นี่รีดให้เรียบนะคะ รีดให้เรียบสำคัญคือรีดให้เรียบอย่าให้มีฟองอากาศนะคะ นี่แปะลงไปบนหน้า แผ่นสีฟ้านี้นะคะ อย่าเพิ่งลอกออกทิ้งไว้สักประมาณ 10-20 นาที มันช่วยทำให้เนื้อเซรั่มนี่นะคะ มันซึมเข้าสู่ผิวโดยตรง และป้องกันแสงนะคะ แสงไม่ใช่แค่แสงแดดนะคะ แสงจากโทรศัพท์ บางคนมาร์กหน้าโอ๊ยอยากเล่นโทรศัพท์ ป้องกันแสงจากโทรศัพท์ แสงจากโทรศัพท์นี่ทำให้เกิดฝ้านะคะ แล้วก็แสงจากหลอดไฟ ไม่มีทางที่ทุกคนจะปิดไฟแล้วมาร์กหน้า จริงไหมคะ มองไม่เห็นแน่นอน ทุกคนต้องเปิดไฟแล้วมาร์กหน้า นี่แหละคือประเด็นสำคัญว่าทำไมถึงมีตัวแผ่นสีฟ้านี้ไว้นะคะ โอเคนะคะ เราก็ผ่านไปแล้ว 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลอกทำการลอกแผ่นสีฟ้าออกนะคะ วิธีการลอกง่ายๆนะคะ อย่าลอกจากบนลงล่างนะคะ มันจะหลุด ให้ลอกจากล่างขึ้นข้างบนนะคะ คือค่อยๆระวังนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวแผ่นสีขาวด้านในนะคะ มันบางมากนะคะ ต้องค่อยๆลอกอย่าดึงทีเดียว แล้วก็พยายามรีดตรงแผ่นมาร์คที่เป็นสีขาวด้านในสุด ไล่ฟองอากาศหมอกออกให้หมดนะคะ เพราะว่าตรงส่วนที่เป็นฟองอากาศมันจะเข้าไม่ถึงผิวเรา เราก็ลอกตัวสีฟ้าออกนะคะ ค่อยๆลอก นี่นะคะดันขึ้นไปด้านบนอ่ะ โอเค หลังจากนั้นมาให้เราทำการเกลี่ยฟองอากาศออกให้หมดนะคะ ตัวฟองอากาศมันจะทำให้ตัวมาร์คไม่เข้าถึงชั้นผิว แล้วก็จะทำให้ผิวเราไม่สม่ำเสมอ เพราะว่าตรงตัวที่เป็น ฟองอากาศเนี่ยมันจะไม่โดนผิวเราใช่ไหมคะ ทีนี้ผิวเราจะกระดำกระด่างเราก็รีดให้มันเรียบนะคะนี่พยายามไล่ฟองออกให้หมด เพื่อให้ตัวมาร์กแนบชิดกับผิวเราให้มากที่สุดนะคะ ตัวนี้นะคะสังเกตง่ายๆเลยแผ่นมาร์กเราบางมากบางแบบแนบผิวเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ ตัวนี้นะคะเป็นเส้นใยจากธรรมชาติ ซึ่งย่อยสลายง่ายนะคะ และทอพิเศษนะคะ เป็นมิตรกับผิวและเป็นมิตรกับธรรมชาติที่สำคัญเลยนะคะ แผ่นมาร์กที่บางขนาดนี้มันจะทำให้เนื้อเซรั่มดูดซึมเข้าสู่ผิวได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่ามีโมเลกุลที่เล็กเซรั่มโมเลกุลก็เล็กแล้ว แล้วก็ตัวแผ่นมาร์กนี้เนื้อเนียนละเอียดแล้วก็บางกระชับกับผิวด้วยนะคะ โอเค ผ่านไปแล้ว 45 นาทีก็ทำการลอกออกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผิว โอ้โห จะสวยออร่าพุ่งขนาดไหนนะคะ นี่วิธีการลอกนะคะ ด้านล่างนี้นะคะ ลอกจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะคะ นี่ แทนแทนว้าว นี่นะคะ จะเห็นได้ว่าผิวเรานะคะโอ้ยนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็ออร่าดูดิผิวนุ่มเด้ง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 คือดี แล้วที่สำคัญเดี๋ยวจะบอกว่า <laughs> นี่ ในถุงเซรั่ม มันมีน้ำเหลืออยู่นะคะ น้ำเซรั่มทำยังไงรู้ไหมคะ เทมันลงมานะคะ อย่างนี้โอ้ โห เยอะมากนะคะ นี่เลยค่ะ ทุกคนค่ะโปะลงไปที่คอนะคะ โปะแขน โปะแขนนี่นะคะ โอ้โห เย็นชุ่มฉ่ำแล้วก็รูดไปถึงขานะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ไม่ต้องล้างออกเลยเท้าอย่างนี้นะคะ มาร์กหน้าไม่ต้องล้างออกนะคะ มาร์กเสร็จแล้วนอนได้เลย พรุ่งนี้ตื่นเช้ามารับรองว่า หน้าคุณจะออร่ายิ่งกว่านี้นะคะ โอเคนะคะ ใครที่ต้องการความเร่งรีบ ต้องไปออกเดทในวันพรุ่งนี้แนะนำเลยมาร์คแผ่นเดียวเอาอยู่ รับรองว่าตื่นขึ้นมาพร้อมกับหน้าที่ชุ่มชื่นและ fresh ขึ้นแน่นอนสำคัญตรงที่ตัวนี้มีนวัตกรรม Pico ที่ทำให้โมเลกุลเล็กลง และช่วยทำให้การดูดซึมเข้าสู่ผิวได้ง่ายยิ่งขึ้น รับรองว่าถ้าคุณได้ใช้มาร์คแผ่นนี้ แล้วคุณจะหลงรักตั้งแต่แผ่นแรกที่คุณใช้ค่ะ